สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty หกเก้าสอง สี่ Channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะในเรื่องราวของความรักเนาะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรื่องราวความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งคนที่โสดคนมีคู่แล้วก็คนมีคนคุยละกันนะจ๊ะเอาแบบนี้เนาะบางครั้งการคุยกันก็ยังไม่ได้ให้สถานะกันก็เป็นก็ก็มีเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้นะคะเนาะเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราเริ่มดูกันจากคนโสดก่อนเลยเนาะสำหรับคนโสดนะคะ คนวันจันทร์ที่โสดอยู่นะคะ ทีมวันจันทร์นะคะที่โสดอยู่เนาะอ่าความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงบ้าง ดูพลัง energy ของคุณก่อนเนาะพลัง energy ของท่านที่เกิดวันจันทร์โอ้ Six of Wands มาเลยนะคะ เป็นความรักที่แบบว่าหวือหวา นะคะ มีแต่คนชื่นชมนะคะ ดูโดดเด่นนะคะ หรือคุณพยายามที่จะออกไปเช็คเรตติ้งเหมือนกันนะ คนโสดเนี่ยไพ่บอกว่าออกไปเช็คเรตติ้งหน่อยดีกว่าไหมนะจ๊ะ หรือบางท่านก็มีเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมาด้วยนะนะคะ ที่วันจันทร์ก็งานเยอะไพ่คาถาขึ้นมาเลยไม่ได้ขึ้นมาในเรื่องของความรักแต่ นะคะ ปลายนวม ปลายไม้ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ ต่อให้มีงาน ต่อให้งานรัดตัว ต่อให้แบบ อื้อหือ ฉันจะต้องแบบ นำทีมนำทัพออกรบออกศึกออกศึกนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็แล้วแต่ ทีมวันจันทร์ก็ยังคงแอบหวานอยู่นะคะ ยังคงแบบว่า ยังคงแบบ อืม <laughs> นะ ระหว่างที่ฉันทำงานเนี่ย ฉันก็พร้อมนะ สมองเส้นสมองฉันเนี่ยนะคะ แยก energy ได้นะ ถ้าจะมีใครเข้ามาตอนนี้ฉันก็โอเคหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้หรือเปล่า นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าทีมวันจันทร์เนี่ยนะคะ ก็คือบางท่านก็มีความรู้สึกแบบว่า เออ ถ้ามีความรักก็อยากที่จะได้คนที่ไปด้วยกันได้ อยากจะได้คนที่เป็นที่พึ่งพาให้การยามทุกข์นะคะ ก็ทุกข์ไปด้วยกัน ยามสุขก็สุขไปด้วยกันนะ พลัง energy คุณเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าคุณเป็นกูรูตัวแม่เหมือนกันนะ คุณเป็นกูรูตัวแม่เหมือนกันนะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ สำหรับทีมวันจันทร์นะคะ ประมาณนี้หรือเปล่านะจ๊ะ แหมน่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่าไพ่ The Hermit มาเลย ไพ่ฤาษีมา หรือคนโสดบางท่านนะ อ่านได้สอง สองแบบเลยนะคะ แม่หมอมอง มองว่าแบบ เหมือนมองได้ว่าทีมวันจันทร์บางท่านเนี่ยนะคะ ทีมวันจันทร์บางท่านเนี่ยนะคะ ก็แบบว่า ยังไม่อยากมีใครเลยอะค่ะ อยากจะลุยงาน เพราะตอนนี้งานมันกำลังปัง เงินกำลังเข้าหรือเปล่านะ ก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าขอพักก่อน ขอพักกาย ขอพักใจก่อน อย่าเพิ่งมีก็ได้ ขอเรียนรู้ชีวิตหรือใช้ชีวิตช่วงนี้ให้มันคุ้มก่อน อะไรประมาณแบบนี้ เนี่ยนะคะ อะไรประมาณแบบนี้ เพราะว่าทีมวันจันทร์บางท่านโสดเนี่ยนะคะ คือแม่หมอเนี่ยมองไปในเรื่องของสองสถานะเลยนะ เอ่อ สองแบบเลยก็คือว่าทีมวันจันทร์คนที่โสดบางท่านก็แบบว่า ยังไม่อยากที่จะอะไรหรอกค่ะ ก็ลุยงานไปก่อนแหละเนาะ ก็คิดบ้างแหละเรื่องความรักอะ แต่ถ้ามันยังไม่มีเข้ามาหรือได้มาแล้วไม่ดีก็ยังไม่เอา เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเซนส์ ทีมวันจันทร์เนี่ยแอบมีเซนส์นะคะ แบบมีลางสังหรณ์ว่าแบบคนนี้หรออะไรเงี้ย แต่เวลารักใครขึ้นมาก็ตาบอดได้เลยนะ สำหรับสาวๆวันจันทร์หรือทีมวันจันทร์นะจ๊ะ เนาะ เพราะว่าคุณมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่จะต้องได้จัดการเนาะ เยอะแยะมาก มัน มันมีพลัง energy ของคุณนะขึ้นมาในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะ อันนี้คือสำหรับคนที่โสดเนาะ ต่อไปมาดูนะคะ ทีมวันจันทร์ที่ มีคนคุยนะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะ ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงเนาะ ความรักของคุณทั้งคู่ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบว่าพ่อแง่แม่งอนกันเอาชนะกันไม่มีอะไรดีขึ้นมา ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ อืม นะจ๊ะ การเอาชนะกันเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่ คนมีคนคุยต้องระวังเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆนะ ระวังเรื่องของการคุยกันนะคะ ระวังเรื่องของการจับผิดกันจนทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะคุณอ่ะ ทีมอาจารย์นี่ก็เป็นเหมือนนักสืบเลยแม่นะคะ เป็นแบบโคนันมาเลยหรือเปล่านะคะ ทีมวันจันทร์เป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ลูกเนาะ อืมระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ กับคนใกล้ตัว คนมีคนคุยอะ ระวังไปหาเรื่องเขานะคะ หรือแบบคนคุยของคุณนั่นแหละค่ะ ที่แบบว่าคุยไม่รู้เรื่องค่ะแม่หมอ จับผิดตลอดเลย หรือว่าคุยกันนิดนึงนะ สามสี่ ประโยคก็แบบทะเลาะกันอีกแล้วประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะหรือตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีเวลาให้ใคร ไม่ได้มีเวลาให้คนคุยของคุณเลย เพราะงานคุณมันเด่นมากๆจริงๆ เนี่ยเปิดมาทั้งสองสถานะแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ทีมวันจันทร์เนี่ย คือแบบ อืม นะ ทั้งคนที่มีคนคุยทั้งคนโสดนะ เส้นงานขึ้นมาเยอะมากเนาะ energy คุณในเรื่องของพลังในเรื่องของการงานขึ้นมาเยอะมากนะ อันเนี้ยนะคะ สำหรับคนที่แบบมีคนคุยก็แบบหาเวลานิดนึงนะ จากที่หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะ แม่หมอมองว่าทีมวันทีมวันจันทร์นะ ที่มีคนคุยเนี่ย คุณอาจจะทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ โฟกัสไปที่ตัวคุณ อืม เสียมากกว่าหรือเปล่านะคะ คือแบบคุณอาจจะมีงานเยอะจนเกินไป ลืมเลยแบบว่า อุ๊ย ลืมใส่ใจ ลืมกับ เอ่อ เคย เคยตอบก่อนนอนกันทุกคืน ทักหากันนู่นนั่นนี่ ทำอะไรกินข้าวแล้วยัง เช็คสถานะ เช็คความเคลื่อนไหวของหัวใจกันตลอดเวลา แต่พอมาช่วงเนี้ยมันเรื่องเรียนเอย เรื่องงานเอย ทุกอย่างมันถาโถม ทุกอย่างมันเยอะ มันทำ ทำให้เราหงุดหงิดเนาะ หรือสภาวะบางอย่างของทีมวันจันทร์เนี่ย มันอาจจะทำให้แบบ energy ของคุณขาดความหวานไปนะ นัดกันไปกินข้าว พากันไปออกเดทบ้าง อะไรบ้าง ประมาณแบบนี้นะ สำหรับทีมวันจันทร์นะคะ อืม เอ่อ คนที่มีคนคุยนะคะ ก็ อืม เหมือนกับแบบว่าพยายามหานะคะ หาเวลาไปทำกิจกรรมด้วยกัน ไปดูหนัง ไปกินข้าวกันนะคะ หรือโทรคุยกัน เช็คสถานะกันนิดนึงนะคะ หาเวลาว่างนะคะ เติมในเรื่องของแบบ การ เอ่อ เทคแคร์อะไรกันแบบเนี้ยนะคะเนาะ เพราะว่าบางอย่างก็คุณก็ขาดหายไปอะ บางอย่างก็ขาดหายไปค่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีมวันจันทร์นะคะ เติม energy เติม เอ่อ พลังงาน เอนโดรฟิน ของคุณตรงนี้นิดนึง ก็จะดีนะจ๊ะเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูนะคะ ความรักของทีมวันจันทร์เดือนสิงหาคม ของคนมีคู่กันบ้าง อ่ะ มาดูซิคนมีคู่เป็นยังไง นะคะ คนที่มีคู่ของคนรักแล้วนะ ของทีมวันจันทร์เดือนสิงหาคม เขาก็บอกว่าคนมีคู่เนี่ย คุณรู้ทุกเรื่องนั่นแหละ แต่คุณกำลังพยายามชั่งใจอยู่ คุณกำลังมอง คุณกำลังพิจารณาเขาอยู่ว่าจะเอายังไงดีเนาะ มันมีเรื่องของการที่แบบว่าก็อยากจะไปต่อ อยากจะเดินหน้าต่อนะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเดินหน้าต่อ อยากจะไปต่อกับเขานะคะ ยังอยากที่จะมีเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อ มุ่งหน้าต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณเนี่ยนะคะ ต้องบางครั้งอะเรื่องบางอย่างที่อะไรที่มันได้ยินมาอุเบกขาบ้างนะคะ ปล่อยวางบ้างเนาะ ปล่อยวางบ้างนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ทีมวันจันทร์เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเก่งคุณฉลาดแหละ คุณมองเกมออกแหละ ว่ามันจะอะไรยังไงนะคะ แล้วคุณก็เอาอยู่ซะด้วยนะคะ ไม่ว่าคู่ของคุณจะมาแบบไหนอะไรยังไง ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มุ่งหน้ากัน คือ energy ของพวกคุณเนี่ยนะคะ เด่นมากๆเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบว่าลุยงานนะคะ มุ่งแต่ในเรื่องของการทำมาหากินอย่างเดียวเลยจ้า หรือบางท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนเนาะ ช่วยกันเรียนนะคะ ช่วยกันเทส ช่วยกันแบบว่าปรึกษาอะไรกันที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะ ประมาณนี้นะ สำหรับทีมวันจันทร์นะ นะคะ ทีมวันจันทร์ที่มีคู่นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะเนาะ อืม ทีนี้ นะคะ ทีมวันจันทร์ไพ่เอ่อห้าดาบนะ Five of Swords ขึ้นมาเยอะนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าบางครั้งเนี่ย เอ่อการเอาชนะกัน อืม มันก็เจ็บทั้งสองฝ่าย ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ ต่อให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ แต่ความเจ็บ หรือการเกิดบาดแผลในใจของคนทั้งคู่มันมีแน่นอน เป็นไปได้นะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆคุยกันจะดีที่สุด นะคะเนาะระวังเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักด้วยนะสำหรับคนมีคู่นะจ๊ะระวังเรื่องของการคบซ้อนระวังในเรื่องของเอ่อความรักที่แบบว่ารักซ้อนละกันนิดนึงนะอืม สำหรับคนมีคู่นะของทีมวันจันทร์ประจำเดือนสิงหาคม เนาะระวังสุขภาพด้วยนะทีมวันจันทร์อืมป่วยเซ็งเบื่อนะบางทีก็แบบอยากจะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นละ อืมแม่หมอคะหนูอยากจะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นจังเลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็เหนื่อยกับการที่ต้องได้ต่อสู้กันต้องได้พยายามที่จะแบบเคลียร์อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความรู้สึกแบบ มันหลายเรื่องหลายอย่างอะค่ะบางทีคุณเหนื่อยคนวันจันทร์เนี่ย หลายท่านน่ะจากวิชาด้วยจากวิชาทักษะเอยจาก ประสบการณ์ของแม่หมอเอยเนี่ยทีมวันจันทร์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนรู้ทันคนเป็นคนมองเกมออกได้เหมือนกัน นะคะมี sixth sense ในตัวเองแต่เรื่องความรักของคุณเองเนี่ยเวลาคุณรักใครมากๆเลยเนี่ยคุณกลับตาตาบอดได้ง่ายๆเลยนะนะคะสุดท้ายเราต้องมานั่งเจ็บต้องได้มานั่งเคลียร์หัวใจตลอดเลยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นสภาวะช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันค่อยๆคิดค่อยๆเอ่อพิจารณานะคะค่อยๆเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันยังคงแบบสะสางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคุยกันเนาะนะคะ โอเคค่ะถ้าอย่างไรแล้วแม่หมอฝากกดไลค์นะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเป็นกำลังใจให้กันเนอะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวันจันทร์ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ